สวัสดี นายสบายดีไหม เอ๋ใครวะ นานมาแล้ว ผมไม่ได้เริ่มเล่นเกมนี้ด้วยเหตุผลอะไรเลย คารุโตะนี่เก่งจริงๆงั้นสินะ ฉันได้ยินมาว่านายได้ 81 คะแนนในการทดสอบความสามารถเลยนี่ บ้าน่าอิจฉาจริงๆเลย แชปเท่ไหมครับ ผมได้เข้าร่วมแห่งโลกอากัสเหมือนกับคนอื่นๆ ผมไม่คิดเลยว่าผมจะมีพรสวรรค์ในเรื่องนี้ อาจารย์ยะ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเป็นที่รู้จักในฐานะน้องใหม่ที่สุดยอด ในฐานะน้องใหม่ที่สุดยอดทำให้ผมถูกจับตามองอยู่ตลอดและผมรู้สึกว่าผมถูกคาดหวังจากทุกคน มันค่อนข้างจะเยอะไปหน่อยนะ นายใช้ skill เก่งเลยใช่ไหมล่ะ ฉัน เคนนี่ เป็นทีมที่ไร้ที่ติ เป็นการ combo ที่สุดยอดมาก ฉันบอกนายแล้วไงไม่มีผู้เล่นไหนที่จะมาเทียบเลเวลกับพวกเราสองคนได้แล้วตอนเนี้ย หลังจากจับคู่กับเคนนี่แล้ว แรงกดดันก็หายไป และผมยังมีความมั่นใจมากขึ้น ผมแข็งแกร่ง ใช่มันชัดเจนอยู่แล้วนี่ skill ของผมเป็นที่โจษจัน ผมรู้ว่าทุกอย่างจะจบเหมือนเดิม คือผมเป็นผู้ชนะเท่านั้น ไม่มีทางหน้ากากเอกอะจะสังหารหน้าใหม่ที่สุดยอดสองคนพร้อมกันได้งั้นหรอ ไม่คิดว่าฝ่ายโค้ชจะชนะเลย ไม่อยากจะเชื่อ มันปีศาจชัดๆนี่ หน้ากากเหล็กนั่น นายเป็นใครกันแน่ ก็พระเอกของเราไง ผู้เล่นที่สุดยอดด้วยตัวตนที่ลึกลับจนกว่าตัวตนของหน้ากากเหล็กจะถูกเปิดเผย โคทาโร่เองก็แข็งแกร่งแต่หน้ากากเหล็กก็สุดยอดเหมือนกัน คู่หูกลับอับอายและไม่กระตือรือร้นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แพ้แค่หนึ่งครั้งกลับต้องพบกับความเสียหายมากมาย ว่าจะมัดเจ้านั่นมีการต้านทานพิษสูงนี่ เราต้องใช้พิษที่แรงขึ้นแล้วเราจะชนะเขาได้ โคทาโร่ฉันขอโทษนะเพื่อนแต่เราต้องแยกทางกันแล้วล่ะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ ฮะขนาดเคนนี่คนที่ผมเชื่อใจจริงๆยังจากไป คิดไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ ก็คงดีกว่าถ้าผมแค่ไปซะ ผมรู้ว่ามันกระทันหันแต่ผมอยากเล่าอะไรให้ฟังนะ คุณช่วยฟังผมทีได้ไหม ได้สิ ถ้านายไม่ได้หวังคำตอบนะ ฉันยินดีจะรับฟังละ ผม ไม่นานมานี้ผมเจอเข้ากับกำแพงที่ไม่อาจที่จะข้ามได้มานะ จริงๆแล้วผมไม่เห็นจุดจบของกำแพงนั่นเลยด้วยซ้ำ จนกว่า ไปถึงจุดนั้นผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เลยล่ะ ผมเชื่อว่า skill ของผมเป็นที่โจษจันมาโดยตลอด ถึงอย่างนั้นในความเป็นจริงแล้วผมก็แค่กบในหนองน้ำและตอนที่ผมรู้ตัวเข้า ผมก็ตกใจอย่างมากๆ และเอาแต่สงสัยอยู่ตลอด มันตลกดีนะ ผมเริ่มคุยกับตัวเองทันทีที่เข้ามาบนรถม้าเนี่ย ถ้านายไม่ว่าอะไรฉันขอฟังเรื่องของนายด้วยได้ไหมล่ะ นะเด้ไม่เล่าแล้ว หลับ อ่ะ <laughs> ผมเบื่อแทบตายแน่ ผมรู้สึกรับผิดชอบนิดๆแล้ว ไม่คิดว่าจะเห็นเจ้าหมอนั่นบนรถม้านี่ด้วยนะ เขาคงจะถูกเจิญด้วยเหมือนกันสินะเราไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วนะ โชคดีนะพ่อหนุ่ม หา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะไม่ขึ้นรถม้าของคุณอีกแน่ <laughs> ลาขาด โปโกะ ลืมนายไปเลยโปโกะโปโกะ ทำยังไงกับเจ้าจิ๋วนี่ดีนะ พาหาห้องที่โรงเตี๊ยมให้เขาอยู่ดีไหมล่ะโปโกะ โปโกะฉันต้องไปที่ที่หนึ่งนะ ปะโปโกะโปโกะ โอ้ย นายจะไปศพอยู่ไหนกันเล่าโปโกะโปโกะนั่นตรงนั้น ไหนพุ่มงั้นเหรอ ใช่แล้วโปโกะ ถ้านายว่างั้น ซ่อนดีๆจนกว่าฉันจะกลับมาล่ะ โปโกะโปโกะ โปโกะ อย่าตามใครที่เอาขนมมาล่อเชียวนะโปโกะณเมือง ดันเจียนจูบิลัน ปึ้งโอ้โหเป็นเมืองที่ใหญ่มากผู้คนก็เยอะแยะ ไหนดูสิ เธอบอกให้ผมรอที่น้ำพุนี่นะ คนเยอะไป ผมต้องเพิ่มเพื่อนตอนที่เจอพวกเขาแล้วนะ ไหลแบบแตะ ความรู้สึกที่มันคุ้นเคยนี่ ความรู้สึกที่หนักอึ้งสัมผัสเยือกจะเย็นและออร่า ระดับตัวละครระดับนักสู้ ยะถ้าผมคิดถูกแล้วก็ พระพี่ชาย นักสู้กวางเลเวล30ทำไมมาช้าจังเลยพี่หลงทางหรือยังไง ทำไมปล่อยให้ผู้หญิงสองคนรอแบบนี้ โทษทีนะโทษที ดีไปที่พี่มาก่อนงานจะเริ่มแล้วนะ เหมือนเหรอ กระต่ายนักรบเลเวล31สวัสดีค่ะ สวัสดีนี่นะ นี่ก็ใช้เวลาไปพักหนึ่งเลย ขอโทษที่ทำให้รอนะ โอ้ ไม่เลยค่ะ ไม่เป็นไรเลย แมวหน้าอย่าพูด เอาแต่หลบอยู่ข้างหลังสิ อ่ะเปล่านะคะ ฉันแค่ยังไม่พร้อม เธอเจอฉันทีหนึ่งแล้วนี่ เพราะงั้นไม่ต้องอายไปหรอก พวกเธอดูเป็นมิตรดีนะ มิตรอะไรครับ มิจฉาชีพ รอเดี๋ยวที่เพิ่มฉันเป็นเพื่อนด้วยนะ ฉันด้วย โอ้จริงสิลืมไปเลย ไหนดูซิ เอ๊ะ ตึงงานครบรอบ2 ปีของพวกเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว หากคุณเข้าร่วมงานกันนี้เราขอให้คุณย้ายไปที่โซนปลอดภัยก่อน คุณสามารถเข้าชม ทีมใหม่เพื่องานนี้แม้ว่าคุณจะเป็นสมาชิกทีมอยู่แล้วก็ตาม โอ้ในที่สุด งั้นเราเองก็สามารถสร้างทีมเพื่องานนี้ได้สินะ จะมีใครเข้าร่วมทีมของฉันไหมล่ะ ฉันกำลังไปงานรบกวนด้วยนะคะ พี่ชายเราก็ต้องสร้างทีมด้วยนะ ได้สิ เดี๋ยวฉันสร้างให้นะ ตึ้ง คุณต้องการสร้างทีมสำหรับงานครบรอบ2 ปีใช่หรือไม่ ใช่ ไม่ใช่ เอ๊ะ เย่ ใช่สิ ใช่ แต่แน่มันกำลังจะเริ่มต้น เพลงอะไรนะ ปวดหัวชะมัด สวนสนุกนี่คือสถานที่จัดงานนั้นเหรอ ไม่รู้อีก โอ้ นานแล้วสินะ ที่เราไม่ได้ไปสวนสนุกกันนะ ขนาดของงานก็งานใหญ่เลย จำนวนผู้ใช้งานก็ไม่น่าผิดหวังเลยด้วย ผมไม่มั่นใจสักเท่าไหร่หรอก แต่นี่คงเป็นโซนรวมที่นะ ถ้าใช่แล้วก็คงมีที่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบในโซนนี้อยู่ ทั้งเลเวลไอเทมและคลาส เพราะมันต่างกันไปในแต่ละคลาส โซนพื้นที่ก็จะเป็นการสุ่มนี่ ยินดีต้อนรับสู่เมืองอากัส หวังว่าทุกท่านจะสนุกกันอย่างเต็มที่ ผมไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็นยังไง หวังว่าจะผ่านไปได้ ด้วยดีนะ ผมคือเปียโร นี่คือการเป็นเจ้าภาพครั้งที่2ของผม ในงานครบรอบ ขอเสียงตบมือให้กับผู้เข้าร่วมทุกท่าน ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นด้วยขอรับ วู้ผู้จัดการ โปรดอย่าเข้าใจผิดไป โชคไม่ดีนักที่กับผมเป็นแค่ตัวละครของเมืองนี้เท่านั้น และผมไม่ใช่ผู้จัดการด้วยขอรับ ผมรู้ว่า เปียโรคือ NPC แต่การกระทำของเขามันโรคจิตจริงๆ ตอนนี้ก่อนเราจะมาเริ่มงานกัน ผู้เล่นจะเริ่มต้นที่โซนประจำตัวที่คุณคุ้นเคย ครั้งนี้เพื่อเป็นการผูกมัดโซนที่คุณอยู่คือ F43 มีประชากรอยู่ที่ 10,000 คน พวกท่านบางคนอาจพอเดาได้ว่าจะมีเรื่องแบบนี้อยู่อีกหลายโซน ท่านต้องแข่งขันกับผู้เล่นโซนอื่นเพื่อเอาชนะให้ได้ คำถาม ครับถามมาได้เลยพีแคคอรี่ งั้นนี่จะเป็นการเพิ่มรางวัลอันดับของพวกเราและรางวัลส่วนตัวด้วยหรือเปล่า ถูกต้อง งั้นพวกเราจะรู้ไหมว่าศัตรูของคุณคือใครในขณะอยู่ภายใต้งานนี้ มันจะมีโอกาสชนะได้ยังไงกันล่ะ นายคิดจริงๆเหรอ ว่ามันจะมีผู้เล่นติดอันดับอยู่ในโซนเราด้วยนะ แค่มองว่าผู้เล่นคนไหนแข็งแกร่งก็พอจะรู้แล้วล่ะนะ <laughs> หันจากลำดับของตัวอักษรมีโซนอยู่อีกมากมายเลย ถ้านายไม่โชคดีพอ นายอาจจะเจอกับพวกจัดอันดับอะดิ น่าเสียดายชะมัดที่ฉันต้องมาติดแงกอยู่กับคนอย่างนายเนี่ย เอ๋ ฉันเห็นด้วย ใครพูดกันนะ